ดอกนี้ครับผม แต่สะอ่อนแห้ง
นี่ก่อนหนึ่งนี่แต่ตอนนี้สิได้แกงเห็ดขมเลยนี่
พอเป็นหมูเลยบาทนี่
จ้ะ
มันขึ้น
ดอกนี้
บ้านแม่นสิพูเนาะ
งาม เหลืองบูขาแต่แบบนี้จะโอ
เอาบ่แม่นปวกตาบดอกนั่นขาบักยาวเลย
้ย เสียดายเด้
อุ้ยอีหลีบ่แม่นปวกขาวใหญ่เลยเธอเดือนสวัสดีครับผม
อุ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนจ้าวันนี้บ่พ้นเสาเดียนอีสานบ้านนาพาลุยพามาเขาป่าเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าคะนาตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้ะ วันนี้เฮาสิพามาสำรวจเบิ่งน้ำน้ำป่าน้ำหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะว่าเป็นแบบใดก็ คือจังฝนตกไป ฝนตกไปวันหนึ่งนี่ค่ะ
ตกแห้งเลยเนาะ
สิ สิมีเห็ดหยังออก
ป่ายังเปียกเลย
แม่นจ้ะ
วันนี้ตรงกับวันที่
วันนี้วันที่สิบหก
สิบหก สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม
จ้ะ
ป่าบ้านคนาตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผมดูครับฝนเสาเดือนวันนี้พี่น้อง สิมานเฮ็ดหยังเนาะครับผมสำรวจป่านำกันเด้อครับผม เอาพี่น้องขอเฮ็ดปวกครับผม
ว้าดไว้พี่น้องจ้าฉัน
อืมสุดยอดเฮ็ดปวกจิกเนาะ
อายเอาเนาะงอตายเนาะมาบีอายยับมา อืมเพิ่นคือสิขึ้นหลายมื้อเนาะอายว่า
แม่น ขึ้นเมื่อคืนนี่
หรือว่าฝนแห้งนะจ้ะ
ฝนแห้งกับบ้านเลยเลย
แม่น ปาดสุดยอดแล้ว
อืมเฮ็ดปวกเลยครับผมยางเข้ามากับแมนเลย
นี่
โอ้ยเสียงลมฝนที่ตก
ตกอีกตีนี่ อืม อุ้ยตัวหน่อยเพิ่น เฮ้ยแม่นฝนบ่
เสียงลม
บ่โอ้ยอย่าให้เปียกแต่เสาแล้วเถอะ ท่านได้เตรียมพร้อมเลย
เนี่ยตรงไหนเนาะโอ้ยมุนหมดเนาะถือฝนเนาะ
ฝนแห้งจ้ะ
ฝนแห้งไง
เอาเลือกเอาตัวไหน เอาไปแกง อืม โอ้เสียดายเด้
อาจจะขึ้นแต่คืนหรือแต่วานเนาะ
อืม แต่ว่านะ
เมื่อคืนเนาะ น่าจะเมื่อคืน
ตัวเฒ่าเพิ่นก็หลายได้นี่ นี่เบิ่งเพิ่นวายแล้วนี่จ้ะ
แม่น มันเป็นเชื่อเลย
เชื่อเลย มันก็เฒ่าแล้ว โอ้ยต้องมาแกงเนาะโอ้ยเสียดายเด้ เดี๋ยวจะปิดไว้ก่อน
ขอต้นจุ่มๆงามๆเนาะ เดือน
เดี๋ยวไปเอา
แต่ยังไงถ้าผิด
เฮ้ย เบิ่งแหน่เพิ่นเฒ่าเบิดอายแล้ว โอ้ยเอาไปใส่จั่งใดเด้อ
ถือฝนแห้งโพด
อืมอืมดูหมดโอ้ย เสียดาย นี่ดู ย่างเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งเนาะเพื่อพอจุ่มงามๆนี่
แม่น เดี๋ยวเราสำรวจป่าในบ่อฝนกันครับผมมื้อนี้ ป่าคะนาตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
โซนล่างเนาะ
ส่วนล่างเด้อครับผมสิหมานเห็ดหยังเนาะครับผมลุยในกันยาวๆครับผมฝนตกเมื่อวานพี่น้องเปียกเบิด เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืน ตกเมื่อคืน อุ้ยเบิ่งครับผม น้ำยังหงอยู่ โอ้เสือเดือนนี่เห็ดผึ่งไข่ นี่ดิ ผึ่งไข่ นี่ ผึ่งไข่กำลังขึ้นเลย
อืม เห็ด
นี่ดิ
อุ้ยแต่หักจนว่ะอืม
ผึ่งไข่ผึ่งขาว
ขาวไข่เลยจ้ะ
กำลังขึ้น เขามาก็เห็นหน้าขาวอยู่เนาะเห็นแหน่อยู่ด้วยครับผมเห็นหน้าขาว
โอ้ จ้ะ พอได้เก็บอยู่เห็ดราคา
แต่ ท่านได้เก็บ เห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง
ผสมผสม
แกงอยู่ด้วยเนาะ
ได้แกงอยู่ด้วยจ้ะ
แต่ว่าบ้านมดถือฝนแห้งโพด
อ๋อแต่แต่คืนแล้ว
แต่คือ
ถือหากใหม่ ให้จุ่มหน่อยหนึ่ง
มันก็จุ่มเนาะ
จุ่มน้อยหนึ่ง
จึงได้ก็ให้พอให้พอขึ้นไม้นี่เด้อ
โอ้ยบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> นี่เหียนปุ๊ดปุ๊ด เดี๋ยวมันเสียนะ
แกงอยู่ผสมผสานไป
จ้า
เฮ้ยเท่าที่มัดพี่น้อง
อยู่ดอกเดียวจ้ะ ผสมกันหน่อยเนาะ
เนี่ยมีแกงงอนอยู่
เดี๋ยวเพียงนี้ เอาทุกอย่างเอาทุกเห็ด <laughs> มาไกลหน่อยเนาะ
เนี่ย
เก็บไปให้ผู้เฒ่าแก่
ฝนตกแห้งก็สิเปื้อนหมดเนาะ
<laughs> อุ้ยหนุ่มแบบคักเลย
พอเห็ดปวกหลายเด้อครับผมแต่ว่า บ้านที่หมดเนาะ
บาน
ไหว น้องเห็ดปวกครับผมถือฝนแห้งไปเบิดเลย
ได้ว่าจักดอก
ดอกนี้ได้บ่เท่าเดือน
เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งก่อน
จับเบิ่ง
โอ้เย้แม่นบ่ล่ะ
เอาเป็นเชือเลยบ่
โอ้เฉียคักดิ
โอ้เสียดายเนาะหลายดอกแห้ง เป็นแถวไปเลยครับผม
โอ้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  โอ้ย
หมู่บางไงถึงได้ดอกเดียว
<laughs> มีสิได้ทำนี่บ่ เนาะ แต่ละหมู่ได้ทีละดอก โอ้ยไหนล่ะ
เสียดายเนาะ
อืมจ้ะงามงามได้ขันทันเพิ่นน้อยเนาะ
แม่น ผุนเขาหัวหยองก็ออก
เอ้าพี่น้อง
เขาดงหน่อยครับผม
แม่นบ่
โอ้เพิ่นบ่เสาเดือน
อืม อุ้ยอีหลีแบบงามจ้ะ
นั่นเห็นบ่ เบิ่งหมู่เพิ่นเบิ่ง
อืมหอมบ่ ไปหอม
สุดยอดเลยเบิ่งหมู่เพิ่นเบิ่งออกบ่ ว้าย เห็นดอกเดียวหาเบิ่ง เฮ็ดได้เอาสู่เฮ็ดเด้อครับผมมื้อนี้
ก็งามหน่อยแข็งอยู่ด้วยจ้ะนี่
สิได้เห็ดปวกเนาะเสาเดือนเนาะหลายแห้งแต่ว่าเอาบ่ได้เด้อครับผม
อืม วาย
โอ้ยสิได้เห็ดปวกเนี่ย
อืมขนาดฝนถือนั่นนี่ยังแข็งอยู่เลย โอ้ขายาวยาว
ดินเปื่อนหมด
ไปล้างน้ำน้ำตุ่มน้ำร้อนๆล้างเนาะ สะอาด
งามที่สุดเลยมื้อนี้
เพิ่นผึ้งเหลือง
จุ่ม
โอ้โหแกงแซ่บแห้งด้วยจ้ะนี่
หวานแห้งเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ก็เห็ดไข่เขียว
ไข่เขียวจ้ะ นี่นะ
อ๋อเดี๋ยวฝนซื่อ
อืม แม่น งาม
พี่อีกสองดอกนี่ ได้บ่
อืม อืมได้เลย
ได้ซื้อ
ขาใหญ่ๆนี่ ไข่เขียวเด้อจ้ะอุ้ยน่ะ ตกบ่แตก
อืม
อืม
เห็ดปวกยังซะเดือน
บุกตาบ
เอางัดขึ้นมาเบิ่ง
ตาบแท้ๆ
ปวกตาบคือปวกขาวใหญ่
โอ้ยโอ้ย อืม ดูนกันจ้ะ โอ
บ่แม่นปวกตาบดอกนั่นขาบักยาวเลย
้ย เสียดายเด้
อุ้ยดีบ่แม่นปวกขาวใหญ่เลยเสะเดือน
อุ้ย โอ้ พอ พอดีขาพอดีขาพอดี อุ
หามูลเบิ่ง้
ย
จุ่มๆบ่
ใหญ่แห้งจ้ะนี่
อู้สุดยอดเลย
นี่งาม
ได้แกล้งแท้ๆมื้อนี้
สะอ่อนสะอ่อนหาอีกป่านนี้
ผมก็พอกัน
ดอกเดียวโอ้ นี่เห็ดขาวก็มี โอ้เห็ดขาว
โอ้ยสุดยอดเลยเสะเดือน
เบิ่งนะ
งามแห้งเนาะ
ตรงฝนเนาะ
ตกฝน
เอาไปซุปเลยจ้ะคือเห็ดขอนนะคะนี่ นี่เห็ดจังเสียวเลยนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยงามแห้งเนาะ
อุ้ย ขาว
สุดยอดเลย
ปาดเอาสิเลยเด้อค่ะ นี่ โอ้โห
คือกันกับเห็ดขอน
คือกันแล้วจ้ะ
โอ้โหได้แกงเลยเด้อครับผม พูด
อืม
หลากหลายเห็ดเลยมื้อนี้
เอานี่พิเศษเห็ดปวกดอกไง
เห็ดปวกยักษ์
ไปดูต่อค่ะ
เห็ดขาวก็พอได้แกงอยู่นะเสะเดือนเนาะ
ย่างคือว่าแหล้วถ้าต้องย่างหาเอา เห็ดมันเพิ่นคือ
เป็นช่วงเนาะ
จังไดล่ะ มันทิ้งช่วงไป
ช่วงที่หาเห็ดยากๆแล้วครับผม
แม่นจ้ะ พอได้แกงอยู่ แบบงาม เป็นถือใหญ่อันนี้นะนี่ ใหญ่แมงมุม เห็ดผึ้งเหลืองเด้อจ้ะ แกะ ผึ้งตองเด้อจ้ะ
ต่อ
จู อืม แกงกินหอนๆนี่เด้ออ้ายยามกลางเว็นนี่
จุ่มให้พึ่งไข่เนาะขึ้นใหม่เลย
เดี๋ยวเฉียวข้างสิเดิน
ฝนกระลิ่นยุ่งกระลายเนาะมื้อนี้
สุดยอดเลยมันอุ้ยขาเป็นโกน
พึ่งขาวไข่ครับผม
อืม
โอ้โหงามขนาดเลย
งามแฮะท้องเหลือง
ไข่กำลังขึ้น
ใส่ถุงมือนี่คันมือยุงกัด
พึ่งต่อ
สีสวยเลย ตีเปียกทีละ
อุ้ยดอกสวยแท้
สวยงาม เหลืองบูขาแต่แบบนี้จะยี่สิบดอกเลยเนาะ
นี่รสชาติหวานสุดยอดครับผม
แกงกินเว้นจังไง
งามคักเลย สุดยอดเลย
เห็ดขมขมดงด้วยจ้ะ
กำลังขึ้นเลย
อ่อนๆเลย
ขึ้นแล้วเดือน
อือหือ
กำลังขึ้นติดเลย
กำลังเริ่ม
อันนี้หน่อยเสี้ยวเลยพี่น้องนี่
แต่ไปได้ ไม่ชัด ได้ โอ้
อุ้ยดอกงามครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับผม
สิได้แกงเห็ดขมเลยนี่
พอเป็นหมูเลยบาทนี่
งามขาวอวบๆเลยแต่บางนี้อุ้ย
ขาใหญ่ขึ้นใหม่ๆจุ่มๆครับผม เป็นแถวโอ้
โอ้ย
เหยียบถึงเด้ออู้ปูดดอกนึงอู้หลายดอกเก็บไปก่อนเอาเอาสับสน
โมเมนมันขยานเหยียบไม้ ถือเห็ด โอ้ยขา
โอ้ยงามแฮง
สุดยอดเลยจ้ะ
โอ้ยงามคัก
ป๊าด
แต่สะอ่อนแฮงี
น่กอหนึ่งเลยจ้ะนี่ อู้ มันอยู่บนกอนี่นะ
โอ้ยอีกดอกนึงจะเดือด
ว้าย หมูนี่แกงไงเลย
มีขาใหญ่ๆเลยเนาะ
ไงจ้ะอู้จะเอา
หมูเดียวเลยนี่เสาเรือนเนาะ
จ้ะ
หมูใหญ่ครับผม อุ้ยดอกจุ่มเลย
มาจอบจอมเบิงมื้อนี้บ่คิดว่าสิพ้อเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
คิดว่าสิมีเห็ด
โอ้ยขากระดอก
อุ้ย
มีแต่จุ่มใหญ่ๆตะปูติปิอยู่
รอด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  อืม
อืมเอาวะดูเรื่องหน่อยๆนี่
เอาอยู่บ่ เอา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 
เอาไว้บ่
จ้ะ โอ้ย
คือตัวสิพอเนาะ
<laughs> อยากคิดว่า
โอ้หมูใหญ่แห้งครับโอ้ดอกนี้
อุ้ยสุดยอดเลย
หมูใหญ่แห้งพี่น้องบอกไว้ก่อนครับผม
มาถือเสียมือเนี่ยเด้อ
ลุยชาวเรือนเฮา
มา อู้ยังมีหน่อยเอาเก็บไว้อื่นมาไหม
หน่อยเต็มเลย
อื่นมาไหม
หน่อยกำลังขึ้นหลายเด้
โอ้ย
หน่อยหลายแห้งครับ
นี่เอาได้อยู่ อุ้ยขาขาดดิ
โอ้นี่มันออกสีม่วงเลยครับผมสีชมพู งามแห้ง
อืม เป็นกลมเลยเป็นกลุ่มเลยหน่อย นี่ โอ้ย
บ่อยากบอกครับผมหน่อยเต็มเลยพี่น้อง
อืมแต่ก็ว่ามันอยู่เป็นหมู่มันอยู่
นี่ให้เสาเดือนเบิ่งหน่อยนะเต็มเลยนะ
เป็นจุดด้วยจ้ะ แต่พันสีออกเป็นจุด
เนี่ยเอาเป็นจุด
ขอนี่
เอาเป็นหอมเนาะ
แม่นจ้ะ นี่นี่นี่
เออลอยเต็มเลย้
โอ ยเก็บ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 
เปิดให้ไปพอ สุดยอดดอกนี้ครับผม
โอ้ยอายนี่เนี่ยมันสวยแห้งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
สุดยอดแห้งเลย อยากบอกพี่น้องนี่หน่อยเต็มเลย
โอ้ ยนี่
หลายแห้งมึงสาวเดือนโอ้ยหลายคักหลายคักหลายคัก มึงเป็นแถวเลย
ขออู้ตัวนี้บ่เอาหรอก นี่
ดอกใหญ่ไปเลย
แม่นจ้ะ โอ้ยขาขำมืออยู่
ค่อยๆเด้อเดือน
ย่างค่อยๆย่างแบบจอบ
เดี๋ยวถือตัวหน่อยเพิ่น หลายคักเลย
จอบสุด
โอ้ยหมูนี่แต่ว่าใหญ่หมดเด้อครับพี่น้อง
ๆเบิ่งดีแล้วนี่
เต็มตาเลยแล้วเนาะสะเดือนเนาะเบิ่งครับผม
นี่ โอ้
ถ้าใหญ่หมดอ่ะโอ้ยก็อย่าเว้าเลยเต็มตาแท้ๆแหละ
มีกำลังใจย่าง
ลุยต่อเฮา
มาขอเลย
ขยันยางขยันเดินพอครับผม ได้เก็บแทนแน่นอน โอ้โห
ใหญ่อะดอกนี่
บ้านแม่นสิพูเนาะ
<laughs> นี่เอาละบ่
งามคักนี่
อืม
จุ่มๆเลยเนาะ
มาเห็นตุปูอยู่ นี่ แม่บอกคักกับบุหูหน่อยเนาะ
นี่
<laughs> เบิ่งหัวดำปืน
หมูใหญ่
อุ้ย
มึงดอกครับผม
อู้เต็มเลยเลยนี่กำมือ
ขันบ้านเต็มตาเลยเด้
มา แม่จ้ะ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้โอ้น้ำ ปาด
จุ่มๆหน่อยๆเลยเนาะ
อือหือออกใหม่ๆเลยค่ะ
อ๋อเขาหัวหยองก็ออกว่ะนี่
อืมว่าแม่นปูคนบอกหรือว่าจังไดแบบใดหรือเหลือ อืมกดขอทาอยู่ล่ะ อุ้ยสวย
แข็งๆเลย
อุ้ยอายบออันนี้ผูแล้วได้สองดอกจ้ะ ได้ดอกนึงก็อีกบานๆ
งามค่ะครับผม
อืม
หัวสีม่วงเลย เก็บเดือน หนังสือ
บอนี่นางแนววันนี้
เนี่ย
หอยเดือบนนี้เขาเอิ้น
อ๋อหอยน้อย
บ่
เป็นแถวเลย พูดครับผมเป็นในเลยเป็นแถวแถวเลย ป๊าดถูกเป็นแถวเลยเก็บนี่ครับข้างหน้าก่อน
ผู้
ไปดูดู
เห็นบ่ชัดบ่
เห็น
ปุ๊ไปทางบนได้
โอ้ตรงไง เอาเด้อ โอ้สองสามคุณ ไงเลยเด้อ โอ้เก็บมาแต่คุณเลย
โอ้ สามอยู่
โอ้ยงามแห้งอยู่เบิ่งไข่ซะนะ
ไม่
โอ้เป็นแถวเลยพี่น้องครับผม
ทำไม
งามเลย
จบเลย
จับถือก็เอาตัว
อืม โอ้ยกินปวกกินขาบ่ ปวก ค่ะ ผู้ได้ปวกกิน เหลือเอา อืม โอ้ยยุงยุง
อยากยุงเอาไปอยู่เลยเนาะ
นี่จ้ะ
หอยย้อนครับผมเขาหน่อย
เนี่ยอีหยังแม่นบ่
จี้ขึ้นเด้อ
โอ้บ่ อืม
เห็ดขมครับผม บ่เสื้อก็ต้องเสื้อครับผม เห็ดหยังเสะเดือน
ถึงแดงข้ามจ้ะ
แดงข้ามออกซื้อ
แม่นบ่
แม่นเด้อครับ
แม่นดอกแม่ปูเพิ่นบ่
แม่นอุ้ย
อุ้ย แต่มันขาจะโกนเลย
แม่นฝนตกใส่
นี่งามๆนี่จ้ะ
ปวก
แน่โอ้ยขาไปเปิดหลาย
เห็ดปวกเนาะ แต่ว่าขึ้นบ่หนาเนาะ
ห่างมาต้องแจ้ง
เอาแต่เด็กเก็บไปเล่มได้แกงปวกจิก
แต่
ขายาวครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นออกหมูแต่ว่าเพิ่นออกเห็นหมูหลายกับเพิ่นเฒ่าไงเนาะ
เท่า
ขึ้น
ขึ้นห่างๆเนาะ
ขึ้นบ่เป็นตะมันหยาง
ชุมพอเฮ็ดปวงนี่ถ้าหมูใหญ่คือเพิ่นนี่โอ้ เต็มตาแล้วเห็นหลายแห้ง
อืม ขึ้นออกแบบกระจุยกระจาย
นี่กำลังขึ้นหรือจังได
ฮะอู้หมด หมดขั้นหมดขั้น
กัดเจ็บเลยนะ
อืม พุดดอกนึงไหวแล้วมั้ง โอ้ยวายเพิ่นไปไปโอ้
ฝนเนาะ อันนี้เพิ่นสิขึ้นแต่ว่านแล้วเดือน
งูใหญ่เด้อค่ะแต่ว่าบ่เห็นเลยบ่เห็นเห็นซ้ำนี่แหละ เห็นว่าต้องมาแต่งโอ้ยตาย อืม อืม
จุ่มเพิ่นก็มีครับผม
มีจัก
อุ้ย
มีจักจุ่ม
สี่จุ่ม
โอ้โห
จุ่มงามแฮง จ่อย
ยังล่ะ
ไม่ครับ
เย้เว้ย
น้ำเขา
หักไหม เอา โอ้ยบ่ได้ซ้ำ ติดหัก โอ้ยขาหักอันผุหมดขาเพิ่น
ถุงแห้ง
อ่ะ เห็ดปวกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจากขาแหลมๆสิ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งดอกเพิ่นเนี่ย <laughs> โอ้ย
ขึ้นแบบบ่อยากขึ้นเนาะ
สีละเฮาได้เก็บก็เป็นสีละ
เห็ดปวกเสาเดือนพอครับผม
<laughs>
เหลือแต่ใบเหลือแต่ขา
โอ้ย
กันว่าเถียงกับเถียงอย่าค่าห่างเด้อพี่น้อง
มาแมนนะเพียกไปเขาก็เพียกมาข่อยนะ
เอา
โอ้ยเบิ่งเพิ่นเก็บนี่เป็นหมูเป็น กลุ่มเบิ่งเบิ่งดึงดอกเดียว
เป็นหยังเนาะ อย่างดีก็ถือว่าได้แกล้งแล้วครับผม
แม่ ดอกเดียวก็ห่างๆโอ้ยเนาะ
ตื่นกระมูเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ของแสบ
ของแซ่บ
โอ้ยเห็ดปึกแต่ครับผม
เห็นขาเนี่ยน่ะยาวยาวยาว
ขาเงาแห้งเนาะอุ้ยสุดยอดเลย
แบบขาเนี่ย อุ้ย
เอาเก็บ โอ้ยแกงแซ่บๆ เห็ดที่เป็นรสชาติหวาน
เอาดอกไม้ไว้หน่อยเนาะ
เอาไว้ คนน่าเชื่อว่าสิพอครับผมพระเอกของเรา ของมือนีเลยเด้นี่ ละงกเหลือง
สวยงาม
จุ่มหนึ่ง กับอีกจุ่มครึ่งเนาะ
จุ จุ จุ่ม หนึ่ง
เป็นหยังแกงแสบคือเก่า
หนึ่งจุ่มครึ่ง
เนาะ
จ้ะ
แกงแสบคือเก่าครับผม
เห็ดรวมเขาหลายมือนี่โอ้ ขอหน่อยเด้อ
แกงแสบแกงหวานตรงนี้เป็นเพลิน เอาไปเลย
ไฟดับหรือเปล่ายุ่งกัด งามแฮงเหลืองเออเฮ้อเลย
อ๋อไข่เขียวไข่ขาวเนาะเสยเดือน
ไข่ขาวจ้ะไข่หอมนี่ล่ะ
หอมกลุ่มเลยพี่น้อง
อุ้ยหอมยางน้ำหา มาคนอื่นคนอู้ย
งามคักเลย
โอ้ย
เอามีการดมพิสูจน์หอมแห้ง อุ้ยเต็มตาพอรอเลยครับผมนี่
จะสิ กระจัดกระจายเนาะบ่ได้มีหยัง
สุดยอดเลย สารพัดเห็ดเนาะเสยเดือนเนาะ
จ้ะ
เห็ดปวกขาวด้วยเสยเดือน
จังหวะ
ขาวใหญ่ที่นี่ ขาเหนียวครับ
ดูสิยาวแค่ไหน
ดินแข็ง
โอ้ยขาบนผู
<laughs> งัดปึกเลิก
โอ้ยอยากหัวดิ เอาสนิก็เอาเลยจ้ะไป บ่อันมัน
อ๋อเห็ดผึ่งเขากำขึ้นไงแต่เสะเดือน
นี่
บึงขาที่ละ
อู้อันนั้น
ผึ่งเขากำเลยเอ้า
แม่นบ่
อืม นั่น
ปี๊บ
นี่เองครับอุ
ยื้อ้
ยสุดยอดเลย
จะปวกมันกิน เดี๋ยวก็ออกมาอีกเดี๋ยวนี้ปูเพิ่นหรือจังไดบ่นี่
แม่ หลากหลายเห็ดแห้งมื้อนี้ เห็ดผึ่งดำก็ออก
ไปแกงเซยล่ะจ้ะ
หวานดีไหม เราพอได้แกล้งอยู่ครับผม แต่ว่าเพิ่นอยากถึกฝนเนาะ
ถือคนแห้งจ้ะ ตกแห้ง
เต็มตาจุกูครับพี่น้อง สุดยอดนี่
ถึงขาลาย
เย็นยานเก็บไปเรื่อยเนาะ
จ้ะ โอ้
เห็ดขาวก็ลาย โอ้ยงามๆเลย
ได้แกงแล้วล่ะค่ะแกงใหญ่ๆเลยเหรอนี่ อุ้ยขา
ออกจากป่าแล้วครับผม
หยอดไปหยอดมาเข้ามานี่ได้จ้ะ
นี่ครับผม
เป็นเห็ด
อู้พี่น้องครับผม
เห็ดรวม
เห็ดผึ่งออกหลายอย่างนี่เนาะ รวมๆหลายอย่างครับผมแต่สิหลายเห็ดผึ่งขมเนาะ
ๆรวมกัน แม่นจ้ะ
ผึ่งขม
คือขม
หลายแห่ง
ออกใหม่
สุดยอดเลย
แต่แบบ
เต็มตาจุกูพี่น้อง
หมูเดียวนะคะนี่
ไปพอหมูนึงครับผมเห็ดผึ่งขมหมูนึง
เห็ดผงขม
อย่างหลายเลยเนาะ
เห็ดปวกกับมันต้องมาแต่ง
เห็ดปวกเนาะมันต้องมาแต่
<laughs> นี่ นี่งามกว่าหมูจ้ะนี่
เห็ดปวกธรรมาตั้งแต่ว่านกรนี้ไหนสิอ่านหลายเนาะ
จ้ะสองสามมือก่อนมัน
มาพ้นกระเสือนนะพอกับเพิ่นเริ่มโรยลาแล้วพี่น้องได้เป็นบางดอก
จ้ะ
ส่วนหลายสีไหว้หลายแห้งแล้วบ่ไทยพี่น้องเบิ่งคือไหว้หลายแห้งโพด นี่ป่าข้างหน้าด้วยครับผมโซลางเนาะเสะเดือนเนาะโซลาง
จ้ะ ขึ้น
แต่ก็อาศัยความหมานเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ครับผมอาศัยความหมานบ่ถือว่าออกหลายแห้งแต่ก็สิพอได้เก็บได้แกงเนาะ
จ้ะ
ครับผมไปฝึกพอหมูใหญ่ๆก็ได้หมูใหญ่คือบ่พ้นพอหมูนี้ นี่เต็มตาพอรอพี่น้องมื้อนี้สุดยอดความหมาน เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไปป่นเนาะ